ฐานที่สอง สร้างสรรค์ทีมงานศิษย์วัดแสง ขอทีมงานขึ้นสูงสูงลงซาซาใส่เวลาหลายๆขอทีมงานจงโชคดี
ศิษย์วัดแสง
สาม สองหนึ่งไป
ไป
อย่า อย่าล้ำ ไปได้เสยครับ เออสบายใจ
รถแตกเลย
แน่นอนครับก็นั่งฐานไปเลยครับนั่งนิดเดียวไปจ้อยเลยนะครับ
โยกหัวหน่อยนึงนะครับ
พอสู่ดีทั้งซ้าย
ข้อสู่ข้อโจมาก
การวางหางตีลังกาปั๊บสองรอบ ควันดำปือทะลุซ้ายบ้าง
อืมควันดำปื้อ
โยกออกเป็นออก ล่างดีๆมันค่อยสีเป่า
ควันดำปื้อ
ก็บ่เดินบันทางล่างก็ดันเผาพอกเป็นคนหอย หัวคือบ่เปิด ปิดไปซื่อๆเป็นระบบล่างไล่เผาไล่ครับเป่าถ่ายทีเดียวเลยควันปิดวางหางเอ๊ะแล้ว หางดี
หางดี
ตูดลงท่าเดียว นะปิดสูงนะครับปิดสูง อยู่ในกลุ่มควันจางๆไปจนถึงมาประมาณสามบ้านะครับ ครับ มีขาวแจ้งๆปุยๆเคลื่อนตัวเบาๆนิ่มๆลงมา แน่นอนของเราครับจิตบัดแสงบางนี้ สองนาทีผ่านไป
สองนาทีผ่านไปนะครับผม
ของใหญ่มันจะดีไปหนาบ่หลังจากโยกสิมาซาลงหรือไม่ นะ มันคือการคำนวณนะครับการคำนวณคือบัตรฟันธงครับ ผมว่าขาดที่รอยอยู่บ่หลายมิลมิลนี่แหละ ตอนนี้ตัวน้อยอยู่เคลื่อนเบาๆโยกเบาๆสิบบัดแสง
ไป
ไปทางบางมหันละลุกช่องเดียวกันเลยนะครับ เห็นจังไหนว่าจังไหนว่าจังสั้น บ่มีการ เข้านอกออกใน ให้พี่น้องสบายใจ คนคนไหนผมบอกก่อนเลยนะครับ สามร้อยผ่านบัตร ใส่มุมพ้นแดงๆที่ขาวเป็นอยู่แฉลงบางๆเคลื่อนเข้ามาระดับองศาประมาณสี่สิบองศาโดยประมาณจากจุดนี้ขึ้นไป ช่องเก่าช่องเดิมเลยนะครับ ยี่สิบผ่านไป
สามร้อยยี่สิบเข้าไปไม่สูงสูงนะครับ
ถ้าพี่น้องมาเห็นเบิ้งครับ ที่ขาวขีดที่ขันดำๆเป็นพักขีดยาวๆนะครับ ลงมาตรงกลางเลยครับตรงกลางหลุดกลุ่มก้อนทางซ้ายมานะครับ นั่นคือตำแหน่งของหาง สามร้อยสี่สิบผ่าน
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันความสบายใจเกิดขึ้นนะครับ ห้าสิบผ่านไป
แมนแมน
กินทอดคนได้บ้าง หกสิบผ่าน
สามร้อยหกสิบผ่านไปแล้วนะครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งรถเบิ่งเลขสี่ร้อยเลยบาท
ในเฟซบุ๊ก
บาทเลขสี่ร้อยเลขสี่พอได้บาท
บ่เห็นแล้วนะครับ
เจ็ดสิบผ่าน
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ยังมาทำเสียงไปใหม่เด้อ สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดีนะครับศิษย์วัดแสงบั้งที่สองสองสองนะครับ
วัดรถขับตันคือสัปตันนะครับ
สี่ร้อยพอดี
สบายใจครับ
ซ้ำนั่นนะครับ